ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ รับซื้อขาย ID ROV Free Fire FIFA ออนไลน์ 4 by @flint ราคาเป็นมิตร ปลอดภัย รับประกันทุกการซื้อขายทุก ID 100% หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมโกราอิอินาวันนี้ก็อยู่กันในเกม PES 2021 นะครับผมนะ กับ การตะลุยเปิดแพ็คนะครับผมก็ ผมรอ iconic moment ยูเวนตุสจนผมไม่อยากรอแล้ว ไม่มาสักที3 เดือนแล้วนะเฮ้ย2 เดือนกว่า3 เดือนแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเอาจริงๆวันพฤหัสนี้ปกติวันพฤหัส มันอัปเดตใช่ไหมแต่ว่าวันนี้มันไม่มีอะไรเลยครับ นอกจาก iconic moment ของ ManU ครับก็ถือว่าน่าสนใจอยู่ ส่วน นักเตะญี่ปุ่นมา 3 ตัวแล้วก็นู่นนี่นั่นก็ไม่มีอะไรผมว่าหลัง เพราะว่าของ PES เนี่ยได้ลิขสิทธิ์ใช่ไหมลิขสิทธิ์แบบเต็มรูปแบบเลยของฟุตบอลยูโรใช่ไหมผมว่าน่าจะมีนักเตะยูโรมาให้เปิดเรื่อยๆครับเราน่าจะได้สนุกกันนะ โอเคครับ แต่ว่าวันนี้ครับผมนะไฮไลท์หลักของเราก็แน่นอนครับ iconic moment แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมก็หลักๆเลยมาด้วยกัน 3 ตัวครับเดวิด Beckham แน่นอนครับตัวนี้ครับ สุดเทพสุดหล่อของเราครับผมแล้วก็แบ็กซ้ายเดนิสเออร์วินตัวนี้ผมไม่ค่อยอยากได้ครับ <laughs> ไม่ค่อยอยากได้ครับ แล้วก็ร็อบสันครับผมถ้าอยากได้ผมก็อยากได้ 2 ตัวนี้แหละ Beckham กับร็อบสันครับผม ส่วนที่เหลือก็การ์ดดำอะไรทั่วไปครับบอลดำการ์ดดำอะไรบอลดำครับผมนะโอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับหนุ่มๆครับผม เราไปลุยกันเลยครับ ผมไม่ขออะไรมากขอ Beckham ตัวเดียวครับ ขอ Beckham ตัวเดียวไม่ขออะไรมากครับผม ไป เอาสักนิดสักหน่อยไปประเดิมก่อนไป ถ้าไม่ใช่สีชมพูผมอาจจะข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผม อย่างสีขาวนี่ผมก็skip ไปเลยครับ เฟร็ดครับผมพ่อหนุ่มเฟร็ดจาก บราซิลครับผม ไปก่อนเลยครับ มาดูกันว่าเราจะเสียไปกี่ทองครับคราวที่แล้วเราเปิดของลิเวอร์พูลโดนไป 3,000 นะครับ 3,000 กว่าด้วยครับไป แบบ3,000 กว่าทองครับไป 3,000 กว่าดาวเขาเรียกอะไร 3,000 กว่า PES coin อ่ะ <laughs> ไป บอลที่ 2 ลาคีติดครับ ลาคีติช โอเคครับบอลที่ 2 ครับหมดไปอย่างไวครับ บอลที่ 3 ครับ ไปบอลที่ 3 ครับไป มาเลยมาเลย จะได้จบๆเลย มาเลยก็ได้นะครับผมคามาร่าครับผมคามาร่าครับ <laughs> มาเลยก็ได้ <laughs> วันที่ 4 ครับ let's go please baby โอ้ ดีนเฮเดอร์สันครับผมจะมีโอกาสได้แบบภายใน10ลูกบอลแล้วได้เลยไหม10แพ็คได้เลยไหมมีโอกาสปะ เปิดไป10ครั้งได้เลยอะไรเงี้ยสุ่มไป10ครั้งได้เลยมีโอกาสปะ <laughs> แต่ ไปไม่เกิน10อ่ะ มีไหมโอ้โห นี่บอลที่อะไรลูกที่4ป่ะลูกที่4หรือลูกที่5ครับพอป๊อกบาครับบอลดำนะป๊อกบาโหสีเสื้อยูเวนตุส ถือว่าสวยงามครับผม <laughs> โอเคครับบอลที่5ป่ะไม่รู้กี่ครั้งจับนับไม่ทันไป5แล้วกันไปตีมันกลมว่า5 5 6นี่แหละจำไม่ได้ครับ โอเคก็ยังขาวอยู่ครับผมโอ้โห เดี๋ยวนะ ดรากอฟสกี้ครับเดี๋ยวนะ หนวดมึงยาวกว่าผมอีก <laughs> โอ้โหยาวเกิน ยาวเกินมันเลี้ยงยังไงให้ยาวขนาดนั้นวะน่ะดรากอฟสกี้ครับ <laughs> หนวดยาวกว่าผมอีก ไป บอลที่อะ ไร7แล้วปะไปครับ โอ้โห คือยังไงมันก็คงจะต้องเกิน10แหละครับเบลอตติครับลูกที่7ครับ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ลูกที่8ครับเดวิด Beckham ไหม เร็วเดวิด Beckham โอ้ ถ้าสมมติได้มาแล้วเป็นเดนิสเออร์วินนี่ผมก็แอบเซ็งเหมือนกันนะครับผม <laughs> เพราะผมไม่อยากได้เลย เอริกบายี่ครับ อยากได้ร็อบสันกับ Beckham มากกว่าครับ ไปครับไป ลูกที่เท่าไหร่แล้ววะลืมนับไอ้เหี้ย ไป ลูกที่10แล้ววะช่างแม่งครับไป ว่าเปิดแม่งเลยน่าจะใช่นะตอนแรกผมมี 6,600 ป่ะ ตอนแรกผมมี 6,600 เหลือ 5,600 ครับน่าจะลูกที่10แล้วครับ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยสรุปทีเดียว โอ้ยังไม่มาครับผม ยังไม่มาครับ จะเสียกี่ตังค์วะเนี่ยกูรอบนี้ ไปครับมาหน่อยอีหนู มาหน่อย โอ้อองโตนี่หมักเซียวอองโตนี่หมักเซียวครับผม โอเค เละ มาหน่อยครับ ดูได้บอกว่าเราเปิดไปเท่าไหร่แล้ว โอ้โห โอ้โห จางโต้ครับผมโอ้โห โอ้โห โอเค ตีไปว่ามี 6,600 แล้วกันผมไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่นะคนดูผมไม่แน่ใจว่ามีเท่าไหร่ครับแต่ว่าปัดไปกลมๆแล้วกันผมไม่แน่ใจเอาเป็นว่า13ซอง13ลูกผ่านไปครับผม ไป ถึงไหมไม่น่าถึง โอ้โหอองโตนี่หมักเซียวเพิ่งได้เมื่อกี้เลยอองโตนี่หมักเซียว โอ้โห มาหน่อยสีชมพู ให้มันเป็นสีชมพู โอ้โห โอ้ดราโกวิช บอลที่15ครับ เฮ้ยตอนแรกผมมี 6,400 ใช่ผมมี 6,400 ดิผมจำผิดมี 6,400 ครับไป ไม่ใช่15ครับ มี 6,400 ยังไงมันก็สีขาวอ่ะฮาเดกี้ครับ โอเคไป14ลูกแล้วลูกที่15ครับผม มาหน่อยลูกที่15 please 15ลูกมาหน่อย โอ้โหผมไม่เคยได้ต่ำกว่า20เลยนะเว้ย มาหน่อยครับมาหน่อยอาร์มสตองครับแขนแข็งแรงครับตัวนี้รับประกันได้ว่าแขนแข็งแรงครับทำไมครับตกบ่อย <laughs> ตกบ่อย มาหน่อย please ลูกที่16โอ้ ใครครับเนี่ยโอ้โหชาลาฮาเรเกอร์ครับ จะหมดเท่าไหร่ไว้ได้กูรอบนี้ครับ ลูกที่16ครับ ลูกที่17ครับ17โอ้โห <laughs> ตาใสมาเชียวครับบาริสิตครับตาหวานมาเชียวครับลูกที่17ครับ ลูกที่18ครับผม ขอไม่เกิน20อะ ได้ปะวะ โอ้โหเนมันยามาติดครับผม <laughs> แตก ลูกที่19 come on เลย come on โอ้โหสุดท้ายก็ต้องขึ้นหลัก20อยู่ดีครับดูพีออสครับผม จะได้ไหมเนี่ยเฮีย จะได้ภายใน20ไหมเนี่ย ไป ลูกที่20ครับผม โอ้โหเบลติ GG สงสัยจะ GG ไปครับ21แล้วเด้อ ไป เอ็ด โอเค Beckham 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 โอ้โหไม่ใช่แล้วสตั๊ดแบบนี้ไม่น่าใช่ ผมยก ไม่น่าใช่ ล็อบสันเหรอ ล็อบสันครับผม คนดูล็อบสันกับเออร์วินใครเก่งกว่ากันครับแต่ยังไงผมก็อยากได้ Beckham อยู่แล้วล่ะแต่ล็อบสันส่วนตัวผมไม่อยากได้ล็อบสันมากกว่าเออร์วินครับเพราะผมไม่ค่อยอยากได้แบ็คเท่าไหร่แต่ว่า ถ้าถามคนดูล็อบสันกับเออร์วินได้ใครดีกว่ากันครับผมนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เรื่องกันเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นครับเน้นเปิดแพ็คอย่างเดียว โอเคไบอันร็อบสันครับผม เสียดายว่าอยากได้ Beckham ครับ แต่ไม่เป็นไร ล็อบสันมาก็โอเคครับนะล็อบสันมาก็ยังโอเค โอเคโอเค รู้สึกไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ถ้าได้ Beckham นี่ลั่นแน่นอนครับผมนะโอเคครับ โอเคไป Squad Management ล็อบสันผมมี Beckham อยู่แล้วอ่ะมีไลท์การ์ดโอ้โหล็อบสันน่าจะไม่มีที่ลงครับ ล็อบสันมาแทนชนาทิพย์แล้วกัน สันแทนชนาทิพย์แล้วกันงั้น <laughs> มาแทนชนาทิพย์แล้วกันอุตส่าห์เปิดได้มาครับผมโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้นะก็เดี๋ยวตอนช่วงบอลยูโรอะไรเงี้ยน่าจะมีการ์ดยูโรมาเดี๋ยวน่าจะได้เปิดตอนนั้นหนักๆหน่อยครับอันนี้มันก็ไม่มีอะไรเลยนอกจาก iconic moment ของ แมนยูก็มาเปิดให้หายคิดถึงกันเฉยๆครับผมจะได้แบบว่ารู้ว่าเอ้ยพี่โกทำ PES บ้างอะไรเงี้ย <laughs> ก็มาตามคำเรียกร้องแล้วกันครับผมนะโอเคประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมจะได้มีคลิป PES ดีๆออกแบบนี้ออกมาอีกนะครับผมยังไงฝากกดหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม